ประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งคนที่เกิดความเสียหายพอเป็นบริษัทใหญ่องค์กรใหญ่ พอเห็นคนเสียหายหนึ่งคนคนได้รับข่าวก็แห่กันไปแจ้งความจน จากเดิม นะเป็นการฉ้อโกงหนึ่งคนกลายเป็นการฉ้อโกงประชาชนคดีนี้เนี่ยเป็นร้อยปีพันปีเลย นะอยู่ที่การกระทำความผิด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆนะครับเรื่องของคลิปที่ถูกกล่าวหาว่า เป็นเทวดานะครับไปรับเงินนะมาทำการเคลียร์องค์กรต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้ บริษัทนะที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของแชร์ลูกโซ่ นะครับถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และบรรดาบอสต่างๆตอนนี้ก็โดนแจ้งข้อหาไปหกคน แล้วก็ตอนนี้ผู้เสียหายก็ทะลุ มากกว่านะครับ หนึ่งพัน รายเข้าไปแล้ว นะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ก็มีการไปแจ้งความ ดำเนินคดีนะครับ กับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ว่า นะครับก็เกี่ยวข้องกับคนที่คลิปหลุดและเป็นคนเคลียร์องค์กรนะครับเพื่อเข้าทำการตรวจสอบบริษัท ดิไอคอน ด้วย
ผมยอมแพ้ตั้งแต่ก่อนมารายการพี่แล้วครับ
เฮ้ย
ผมยอมแพ้มานานแล้วครับผมผมไม่รู้ผมสู้กับอะไรอยู่เลยซ้ำพี่ ผมทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าชีวิตผมสู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ ผมยอมแพ้ครับ ผมยอมแล้วครับ
ครับ คือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆพี่หนุ่มสอนผมตอนเข้ารายการว่าพอพูดแต่ความจริงนะ พี่ดูดิครับผมพูดความจริงก็ยัง ยังเป็นแบบนี้ ผมไม่กล้าพูดแล้ว ผมพูดความจริงก็หมอ ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆผมอยากช่วย มันก็เลวอยู่ดี
โอเค วิเคราะห์เสียงที่เปิดให้ฟังหน่อยสิ
ในเสียงที่ผ่านมา ผู้พูดพยายามแสดงอารมณ์อ่อนแอและหมดหนทาง โดยเน้นย้ำความรู้สึกเหล่านี้อย่างมาก ซึ่งอาจเป็นการใช้จิตวิทยาเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความเห็นใจ อย่างไรก็ตาม การแสดงออกที่มากเกินไป อาจทำให้รู้สึกว่าผู้พูดกำลังเสแสร้งหรือเรียกร้องความสนใจครับ
กับพี่ออฟตามตรงคือในบริบทนั้นเนี่ย ไอสาเหตุที่ผมไม่อยากไปต่อแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่รู้ผมสู้อยู่กับอะไร คือในบริบทนั้นเนี่ย ไอสาเหตุที่ผมไม่อยากไปต่อแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่รู้ผมสู้อยู่กับอะไร
อืม อืม
มันมีอำนาจมืดหรือ มือที่เรามองไม่เห็นหรืออะไรก็ไม่รู้ที่แบบ
อืม
มันมากระทืบเหยียบย่ำเราจมดินจนแบบ หนักขนาดนี้ไง
อืม
ผมก็เลยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจะไปโกหกตัวเองแล้วตอบว่าผมจะสู้ครับผมจะ ปรับปรุงผมจะเปลี่ยนแปลง
อืม
ณบริบทนั้นผมผมไม่สามารถจะโกหกตัวเองและพูดแบบนั้นได้ครับ
อืมอืม
แต่ถ้าณบริบทเนี้ยที่ผมมีสติแล้ว ผมก็ต้องสู้ต่อเพราะว่า
อืม
มันมีทีมงานอีกเยอะเลยครับที่มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งที่เขาขายอยู่ฝั่งที่เขาทำธุรกิจอยู่แล้ววันนี้เขาเดือดร้อนแล้วจากไอ้กระแสเนี่ยที่มันเกิดขึ้น
อืม อ่า
ว่าเมื่อสองคืนที่แล้ว ผมได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ประเวศนะครับแล้ววันนี้เดินทางมาเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงความสุจริตใจและก็พร้อมให้ความร่วมมือในทุกประการที่เจ้าหน้าที่ต้องการครับก็เลยมาแสดงตัวไว้ก่อนครับผม
ทำไมเราถึงต้องมาแสดงความสุจริตใจครับ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเห็นว่าเราก็คือเหยื่อถูกป่ะ
ก็มันมีประเด็นเรื่องของคลิปที่ออกไปที่ผมไปเป็นไวรัลเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าผมต้องมาแสดงตัวนะครับเพราะว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้คนกำลังคลุมเครือว่าตกลงพี่กบเสียหายพี่กบเป็นแม่ทีมพี่กบเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเป็นอะไรเพราะฉะนั้น ข้างหน้าเป็นยังไงผมไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าผมมาก่อนเรื่องของราชการเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าขั้นตอนเป็นยังไงแต่ผมต้องมารู้สึกแค่นั้นนะครับ ครับ
คลิปที่หลุดออกไปเนี่ยในในตอนนั้นเราไปขึ้นไปในฐานะอะไรยังไงฮะ
ครับ เอออันนั้นน่ะมันเป็นหลังจากที่ผมสมัครเข้าไปได้สี่หรือห้าเดือนนะครับต้องบอกที่มาที่ไปอย่างนี้ครับแล้ว ในการขึ้นนั่นน่ะมันจะมีหัวข้อที่เราเรียกว่า Rising Star เพื่อที่มาบอกเล่าว่าเหตุผลอะไรถึงมาทำขายของออนไลน์ นะครับก็เลยอยากให้ขึ้นไปเราเรียกว่าแบ่งปันเขาจะมีภาษาของเขานะให้ขึ้นไปบอกเล่าไปแบ่งปันว่าอะไรที่ทำให้มาทำขายของออนไลน์ขายแล้วเป็นยังไงนะครับก็
ถ้าหากคุณหายไปเขาจะปลอดภัย วันนี้ มาร่วมกันเถอะครับ คุณมาให้ข้อมูลกับพวกเราทุกคนว่าใครเรียกรับคุณบ้าง เมื่อวานผมเห็นในรายการโหนกระแสคุณพยายามที่จะไม่พูด นะครับผมเข้าใจได้นะเพราะเทวดาเขาบอกคุณว่าไม่ต้องพูดอะไร เดี๋ยวทุกอย่างจะจัดการให้คุณเองวันนี้คุณถึงนิ่งคุณถึงไม่พูดอะไร แต่คุณเชื่อเถอะครับว่าเทวดาเขาไม่ปลื้มคุณแล้วตั้งแต่คลิปเสียงนั้นหลุดมา คุณอยู่ในอันตรายด้วยเช่นเดียวกันวันนี้คุณออกมาครับเอา ยู เอส ที ดี ที่คุณมีเอาทรัพย์สินที่คุณมีไปขายซะ เอาไปขายซะแล้วมาชดใช้เอามาคืนให้กับพี่น้องประชาชนที่เขายากลำบาก นะครับกับตัว เอาทรัพย์สินที่มีไปขายเอาเงินมาคืนให้กับคนที่เขายากลำบากซะแล้วมาเปิดนะครับว่าใครที่อยู่เบื้องหลัง ให้คุณทำธุรกิจแบบนี้ใครที่ กินเครื่องเส้นไหว้ของคุณไปบ้างออกมาเปิดครับแล้วคุณจะปลอดภัยนะครับคืนเงินให้กับประชาชนไปการดำเนินคดีว่าไปตามกลไกทางกฎหมายนะครับ
อย่างหนึ่งที่บริษัทในลักษณะนี้ชอบทำก็คือการเอาคนที่ประสบความสำเร็จมา
ครับ
แต่ไม่เคยบอกเลยว่าที่ล้มเหลวนะเท่าไหร่
อืม
รหัสการขายมีเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี่สี่แสนใช่ไหม
สี่แสน
สี่แสน
คนที่ไม่ไปต่อมีกี่คนครับ
เยอะกว่าอยู่แล้วครับพี่
นี่แหละคือทำไม
เป็นข้อเท็จจริงในทุกๆธุรกิจเลย
อ่าผมผมเข้าใจแต่ว่าคุณได้นำเสนอกลุ่มคนเหล่านี้ไปล่ะว่าคนที่มา
ครับ
ร้อยคนไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ที่ประสบความสำเร็จมีกี่คนอะไรเงี้ยอันนี้
ครับ
อืม
คือรายละเอียดนะที่ควรบอกให้ชัดแจ้งนะครับ
อืม
ดียังไงเสียยังไง
ครับ
นะครับถ้า
ถ้าจะฟ้องนะครับฟ้องผมได้เลย ผมกล้าพอที่จะมาให้ฟ้องผม ไม่ต้องไปฟ้องผู้ใต้บัญชาผมฟ้องผมได้เลยคนเดียวด้วย และผมพร้อมที่จะเดินหน้าสู้กับท่านนะครับ เอาเป็นว่า เรากำลังเดินหน้าสู่สู่ความถูกต้องและชอบธรรมแต่เรารู้อยู่แล้วว่าในสิ่งที่คุณจะกำลังกระทำหรือกระทำมาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องคุณย่อมรู้กับตัว เป็นสิทธิ์ของทุกท่านครับที่ เราคือตำรวจเรากล่าวหาก็เป็นสิทธิ์ที่จะต้องแก้ข้อกล่าวหา ในระบบ กฎหมายของประเทศไทย แต่การที่จะแก้ข้อกล่าวหาแล้วคิดจะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยอยากให้มีสำนึกในเรื่องที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเช่นกันนะครับผมไม่กลัวที่จะถูกฟ้องแต่ถ้าจะฟ้องดิ่งตรงมาที่ผมได้เลยเพราะผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นผู้บัญชา สิ่งที่ให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง ผมบัญชา ท่านอัครเดชพิมลศรีให้ทำ ในความคิดแล้วก็กฎหมายที่เราต้องเดินสู่สู่ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนผมไม่ไม่กลัวครับครับและพร้อมครับ
คืออย่างที่บอกสัจจะไม่มีในหมู่โจรไงพอเราจะติดคุกแล้วในพอแล้วก็ซัดทอดดารงดาราก็ไปหมดคลิปเคิร์ฟก็มาเปิดกันหมดตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปออกมาอีกหลายคลิปนะครับ
อืม อ
นะผมบอกแล้วว่าตอนนี้เป็นช่วงในการ
ืม
หักหลังในพอใครดูเลยเนี่ยตอนนี้ตำรวจเขาได้ได้ข้อมูลจากพวกที่หักหลังเนี่ยครับไม่หลงเชื่อนักกฎหมายอะไรมากนะครับเป็นคดีนี้พยานหลักฐานนั่นติดคุกยาวครับผมได้คุยกับตำรวจคุยกับอัยการแล้วเนี่ย คดีความอยู่ในชั้นตำรวจอัยการสักสองปีคล้ายๆโปรเล็กนะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นศาลอีกประมาณสักห้าเท่ากับว่าพวกนี้จะไม่ได้รับการประกันตัวติดคุกประมาณเจ็ดปีนะครับไม่ได้รับการประกันตัวค่ะชัวร์ๆก็คือก็มีบอสพอลนะบอสแซมบอสกันบอสมีนอะไรพวกนี้
อืม อ่า
อันนี้ไม่น่าจะรอดครับ
อืมอืม
ทำใจต้องให้สบายๆนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับ
การแจ้งความคดีนะฮะก็เป็นคำบอกเล่า นะครับไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง ไปพบพนักงานสอบสวน นะประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีบรรดานักร้องนักแสดง นะฮะบรรดาแม่ๆทั้งหลาย นะครับซึ่งเป็น ผู้ที่ action บรรดาโค้ชทั้งหลายนะฮะก็เปลี่ยนสลับไปเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความ นะฮะเอาผิดผู้บริหาร ดิไอคอน นะครับซึ่งตอนนี้คลิปวิดีโอต่างๆก็หลุดออกมาเยอะแยะไปหมดฮะ หลักฐานเต็มโซเชียลมีเดีย อย่างน่าเหลือเชื่อ บางคนสงสัยว่าตกลงไอ้คลิปวิดีโอที่หลุดออกมา เอกสารต่างๆคลิปเสียงต่างๆที่หลุดออกมามาจากไหน ผมอธิบายหุ้นส่วนนะฮะ หลักเหล่านี้มาจากตำรวจ นะครับเป็นหลักการสืบสวนสอบสวนในรูปแบบใหม่ นะปัจจุบันตำรวจก็มีกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับใช้หลักการสืบสวนสอบสวนเขาเรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมนะฮะก็จะมีการดูดคลิป จากผู้ที่เป็นผู้ต้องหาเอาโทรศัพท์มือถือไปแล้วก็ดูดคลิปดูต่างๆดูข้อมูลมาเขาก็มาไซส์ดูแล้วก็ปล่อยในโซเชียลมีเดีย อะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับการสืบสวนสอบสวนนะฮะก็จะถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์หรือสิ่งที่เรียกว่า New Media โดยใช้หลักการต่อต้านทางสังคมหรือ Social Sanction นะครับทำให้ง่ายต่อการสืบสวนสอบสวนและเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดได้โดยง่าย นะครับตอนนี้ก็จะสาวไปถึง ผู้บงการสาวคนเคลียร์นะฮะอย่างเช่นสคบเอ่ย อี ดี เอ่ยนะฮะหน่วยงานต่างๆที่มีการรับสินบนเพื่อไม่ให้มีการเอาผิดองค์กรเหล่านั้นนะทั้งตำรวจตำรวจ นะฮะแต่อย่างไรก็ตามประเด็นที่น่าสนใจคือการจะไปเอาผิดองค์กรเหล่านั้นต้องมีผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายก็เป็นพยานพยายามเอาเป็น เป็นตัวองค์ประกอบนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ กลยุทธ์ นะครับในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจก็ต้องยอมยอมรับนะว่าได้ผลจริงๆนะครับที่ผ่านมาตำรวจก็มีการอบรมเรื่องนี้นะเรื่องการทำ social sanction เนี่ย นะฮะหรือการต่อต้านทางสังคมเพื่อให้การสืบสวนสอบสวนในรูปแบบใหม่เนี่ยได้ผลมีประสิทธิภาพมากขึ้นก่อนหน้านั้นประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา หลังจากที่มีการตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมานะฮะเมื่อก่อนมีแค่กองบังคับการปอทนะตอนนี้เป็นกองบัญชาการนะก็มีกระบวนการในการทำงานอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็มีขึ้นตรงกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ เอาละแต่ประเด็นที่น่าสนใจนอกจากเรื่องของ คนที่ต้องเป็นผู้ต้องหา ดารานักร้องนักแสดงโค้ชทั้งหลายเนี่ยที่พลิกตัวเองพยายามบอกว่าเป็นผู้เสียหาย ถูกหลอกลวงเนี่ย นะฮะเพื่อหวังจะรอดเนี่ยโอกาสรอดมีไหมน้อยครับน้อยทุกคนก็พยายามบอกโอ้ยโยนไปความผิดบอสคนนั้นบอสคนนี้เอง อยาก ยากตาตามว่าไปตามกฎหมายนะว่าไปตามกฎหมายก็ยาก นะครับพวกแม่แม่ทั้งหลายพวกหัวหัวทั้งหลายนะหัวหน้ากวนหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าเครือข่าย ทั้งหลายเนี่ย มีความผิดหมดนะฮะยิ่งคนที่ไปพูด นะฮะในตามรายการต่างๆ สื่อเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบพระนะฮะที่ไปพูดก็ต้องมีความรับผิดชอบเพราะถือว่า ร่วมกันกระทำความผิด นะฮะนี่คือหลักเลยนะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเนี่ยนั่นคือหลักของตำรวจนะหลักของตำรวจเนี่ยก็คือเรื่องพยานหลักฐานเรื่องของบุคคลที่พยายามพลิกตัวเอง จากผู้ต้องหาพยายามจะเป็นผู้เสียหายเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยก็เป็นหลักที่สองนะสองหลักนะที่เราเห็นนะ แต่หลักที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ย เป็นเรื่องของรายการโหนกระแส นะครับรายการโหนกระแสซึ่งมีหนุ่มกรรชัยคุณกรรชัย นะฮะชื่อหนุ่มกรรชัยซึ่งเราจะรู้จักกันดีเนี่ยเขาก็เป็นคนดีนะแต่กลยุทธ์ของเขาน่าสนใจฮะแต่คนที่อยู่เบื้องหลังคือหนุ่มดำอีกหนุ่มหนึ่งนั่นเขาก็เป็น โปรดิวเซอร์นะฮะที่เขาก็มีความชาญฉลาดมีความเก่ง นะในการทำรายการในการทำรายการของเขาเนี่ยเขาจะทำรายการในรูปแบบเขาเรียกว่า รูปแบบที่ให้สังเกตไหมคนที่ไปร้องเรียนในคดี ดิไอคอน เนี่ย นะพาผู้เสียหายไปเป็นคนที่ออกรายการโหนกระแสหมดเลยจัดเต็มสูบไปนะฮะ เขาเรียกว่าจัดเต็มหน้ากระดานทุกคนเนี่ย นะฮะ เดินไปร้องนัดมากันโดยไม่ได้นัดหมายเดินสายกันเป็นแผงเลยเพื่อทำเป็นกระแสใหญ่ ก่อนที่ทำจุดจุดนั้นนะฮะเขาก็จะเอาทั้งผู้เสียหายมาพูดก่อน จากผู้เสียหายมาเสร็จเขาก็จะเอาทั้งผู้ที่ถูกกล่าวหา นะต่อมาก็เอามาเผชิญหน้ากัน นะ จากนั้นก็ที่ประกบน่าสนใจคือเขาจะส่งทนาย นะของเขาเองของรายการเองทั้งสองฝั่งเนี่ยเข้าไปคุยกัน ก็ไปปะทะกัน พอเป็นประเด็นที่อันไหนมีช่องโหว่เขาก็แจ้งความคดีนะและทนายทั้งสองฝ่ายก็สู้กันไปให้แสดงความคิดเห็นแตกต่างกันก็เป็นกลยุทธ์ ในการทำรายการที่ดีไหมก็ดีก็ได้สังคมได้ประโยชน์กับสังคมด้วย นะครับแต่ประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งคนที่เกิดความเสียหายพอเป็นบริษัทใหญ่องค์กรใหญ่ พอเห็นคนเสียหายหนึ่งคนคนได้รับข่าวก็แห่กันไปแจ้งความจน จากเดิม นะเป็นการฉ้อโกงหนึ่งคนกลายเป็นการฉ้อโกงประชาชนคดีนี้เนี่ยเป็นร้อยปีพันปีเลย นะอยู่ที่การกระทำความผิด บางคนว่าเทียบเขาคดีแม่ชะม้อยเปล่าแม่ชะม้อยสุดท้ายจำคุกแค่เจ็ดปีนะคือจำคุกตลอดชีวิต คดีนี้นะฮะ ดารานักร้องนักแสดงรายการทีวีพระเพลอะเนี่ยโดนหมดนะ นะเพราะถือว่าร่วมกันกระทำความผิดถ้ามีพยานหลักฐานถึงพนักงานสอบสวน สุดท้ายคดีนี้ถ้ามีการเอาผิดทั้งหมดฮะ รายการที่เหลือคงรายการเหลือรายการเดียวก็คือรายการโหนกระแสนะหนุ่มกรรชัยก็คงจะรอดคนเดียว <laughs> รายการอื่นก็คง ผู้ดำเนินรายการก็คงโดนดำเนินคดีตามกฎหมายไปหมดและคดีลักษณะเช่นนี้น่าสนใจนะฮะถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหามีการส่งฟ้องก็โดยส่วนใหญ่ จะไม่ได้รับการประกันตัวเพราะมีโทษสูงนะครับหนักกว่าคดีฆ่าคนตายคดีก่อการร้ายด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน